สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
สองคนวันนี้มาทำอะไรกันคะออกเดท
วันนี้นะครับมาให้กำลังใจเพื่อนไตเติ้ลของเรานั่นเองครับ
ใช่ครับผมก็วันนี้เนาะ Remember 15 นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะรอดูว่าเอ๊ะจะเป็นยังไง
ใช่ เพื่อนเราจะเป็นใคร
อืมใช่ครับ
แล้วเขาจะมีบทบาทอะไรในเรื่องต้องรอดู
ใช่ครับผม
นิดนึงสิ Remember 15 15ของเรา
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
15เหรอ
อืมตอนนั้นยังเรียนอยู่แน่ๆเลยครับ <laughs> หมายถึงอายุหรือว่าหมายถึงอะไรเอ่ย
ความหมายของ 15ไงว่าเราจะคิดเป็นอะไรก็ได้
อ๋อ อืมอืมอืม ก็อาจจะเป็น15หรอ15หรอ เป็นวันที่ผมคิดว่าถ้าเกิดเป็นหนังเรื่องนี้เขาอาจจะพูดถึงวันที่อะไรสักอย่างที่ต้องสำคัญอาจจะมีแบบเหตุการณ์สำคัญบางอย่างหรือแบบผมว่านะเขาลอยกันอยู่ในน้ำอ่ะ มันวันนั้นมันต้องมีเหตุการณ์อะไรแน่ๆเลยครับ
ผมนึกออกแล้ว
คุณว่าไง
15ของเขาเนี่ย
เออ
หมายถึงวันลอยกระทง เอ้ยไม่ใช่
สงกรานต์
หมายถึงวันสงกรานต์
เออ
เพราะว่าในวันที่15 วันสุดท้ายมันมีน้ำด้วย
เพราะมีน้ำ อ๋อ
ที่เขาเห็นกันอยู่น่ะเขาฉีดเมื่อก่อนมันจะมีที่ฉีดน้ำไงเขาฉีดใส่กันไม่ได้แล้วเขาก็เลยต้องลงไปนอนเล่นน้ำกันใช่
อ๋อ ก็ลงไปนอนเล่นน้ำกันเลยมันจะง่ายกว่าครับ
ไอ้ที่แดงๆก็คือเหมือนแป้งดินสอพองสีแดงๆที่เคยคุณเคยเล่นไหม
เป็นแป้งสีใช่ไหมคุณ
ใช่15ของเรานั่นแหละครับ
เดี๋ยวไปดูแล้วออกมาก็คือจะเปลี่ยนตัวเอง
ใช่ใช่ครับ
คืออะไรอ่ะย้อนมานิดนึงวาเลนไทน์ที่ผ่านมาด้วยกัน
ครับ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างความพิเศษปีแรก
เป็นไงบ้าง
ก็ความพิเศษของวันที่อีเวนท์ที่ผ่านมาเนาะก็คือ เราสองคนน่ะก็ได้ขึ้นไปร้องเพลงให้กับแฟนคลับเพราะว่าเหมือนเป็นอีเวนต์แรกของเราสองคนครับก็มีการร้องเพลงด้วยกันอะไรอย่างงี้ได้เจอแฟนคลับเรียกว่าใน เรียกว่าไงเนี่ยเจอแฟนคลับที่เยอะเหมือนกันนะครับคือเราก็ไม่คาดคิดว่าแฟนคลับจะมากันให้กำลังใจกันเยอะขนาดนี้ก็จริงๆก็อยากจะขอบคุณเนาะทุกกำลังใจทุกๆการ support ที่มาในวันนั้นครับผม
ใช่ครับสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าปีนี้เป็นวาเลนไทน์ที่ผมได้รับดอกไม้เยอะสุดเลยเพราะทุกคนก็คือดอกไม้ของวาเลนไทน์ของผมนั่นเองครับ
ใช่ อืม
แล้วความพิเศษของเราสองคนเองล่ะ
อ่า
ผมได้ร้องเพลงให้เขาด้วยครับส่งสื่อประสาทให้เขาครั้งแรกบนเวที
เฮ้ย แสดงว่าผมไม่ได้ร้อง
<laughs> คุณก็ร้องให้ผมไง
แต่ว่าไม่ได้มีอะไรพิเศษนอกเหนือจากอีเวนต์
ก็เอ๊ะหลังจาก
มา <laughs>
ถ้าพูดไปมันจะดูไม่ดีนะครับ
เซนเซอร์ตุ๊ดตุ๊ด
<laughs>
ไม่เป็นไร ช่วงนี้เราแบบว่าเริ่มแบบว่าออกงานอีเวนต์ใช่ไหมคะ
ครับ
มีความเตรียมพร้อมอะไรยังไงบ้าง
ก็ช่วงนี้ก็ของผมก็จะเป็นช่วงของการแบ่งเวลาด้วยเพราะผมยังต้องเรียนหนังสืออยู่แล้วก็ทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบ่งเวลาเพิ่มขึ้นจะต้องแบ่งเวลาทั้งการทำ thesis ด้วยแล้วก็แบ่งเวลามาออกงานด้วยแล้วก็ช่วงนี้เรามีร้องเพลงมีอีเวนต์ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็มีเรียนร้องเพลงเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับผมสองคน
ใช่ของผมก็คล้ายๆกับเฟิร์สครับเรามีเขาเรียกว่าการกิจกรรมเป็นร้องเพลงด้วยเป็นงานอีเวนต์ด้วยเราก็ต้องแบบมีการเตรียมตัวระยะเวลาที่ต้องเตรียมตัวแล้วก็เขาเรียกว่าเรา บอกไหมว่าต้องไปดูโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
เอ้ยเอ้ ยได้นิดนึง
เราอาจจะไปเจอเราได้ตาม BTS อะไรอย่างงี
ใช่ไป้ดูโปรเจกต์ไปดูโปรเจกต์ครับผมไปโปรเจกต์ของเราสองคน
อ่า
อะอะไรอะใบ้นิดนึงดิ
ฮะ มีหลายอันมากเลย
เป็นเหมือนเป็นรูปภาพมาเป็น LED ใช่ครับผมเป็นบิลบอร์ดครับ
ใช่ฮะ
อ่านี่เราแบบว่าไปแบบซุ่มซ้อมแบบร้องเพลงกันเนี่ยเพราะว่าจะมีอะไรพิเศษหรือเปล่า
ก
อ๋อ
็ เอาหลักๆก็คือเราสองคนจะร้องเพลงดีขึ้นครับ <laughs> ก็จะมีอาจจะเรื่องของ performance บางอย่างที่อาจจะอยู่บนเวทีแล้วเอ้ยมันดู smooth ขึ้นนะด้วยการที่เราเคยออกมาครั้งหนึ่งแล้วครั้งที่สองเราก็จะแบบทำให้มันให้ดีขึ้น
ใช่เขาเรียกว่าเราพัฒนาตัวเองไปทุกๆงานดีกว่าเพราะเราก็ต้องพูดตรงๆว่าประสบการณ์เราก็ยังน้อยแต่ว่าแน่นอนว่าเราทำเต็มที่ทุกงานเพื่อให้งานออกมาดีที่สุดและทุกคนสนุกที่สุดครับ
ใช่ ครับ
ไม่ใช่เป็นเพราะว่าแบบเอ้ยเราจะมีแบบโปรเจกต์พิเศษอะไรหรือเปล่า
อ๋อื
อ ม
อันนี้ต้องไม่รู้อะ <laughs> ต้องถามแหล่งข่าวครับ
ต้องถามแหล่งข่าวแล้วฮะอันนี้ <laughs> ก็ เป็นว่าเร็วๆนี้แล้วกันครับก็อย่างที่เคยบอกไปก็จะคือเราสองคนก็จะมีผลงานร่วมกันครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมรอเนาะเราก็อยากจะบอกแล้วครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
ครับผม
ให้ฝากผลงานดีกว่าเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนึงคือวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วมีอะไรอีกไหมเอ่ย
ก็ตอนนี้ยังไม่มีแผนอะไรที่แน่นอนแต่ที่แน่นอนก็คือมันจะมีเขาเรียกว่าเป็น fansign เนาะใช่เป็น
ตอนนี้ยัง ไฟซาย
fansign ก็คือมันเป็นงานเหมือนงานวันเกิดของเราสองคนซึ่งจัดพร้อมกันใกล้กันนะครับแล้วก็นั่นแหละครับไอ
ใช่ครับผม ครับ โปรเจกต์เหรอ
ผลงานใช่ที่ของเราสองคนจะร่วมงานกันครับ
อ๋อใช่ ครับ
ชวนดีกว่าให้ชวนแฟนๆติดตามเรา
ครับก็อยากฝากแฟนๆทุกคนนะครับคอยให้กำลังใจเราสองคนด้วยทั้งไม่ว่าจะเป็นการวันอาทิตย์นี้หรือว่าทุกๆงานเลยเพราะทุกคนคือกำลังใจสำคัญของเราสองคนครับ
ครับผม ใช่ ครับผมก็เช่นกันครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจกันมาโดยตลอดครับผมก็ อยากจะบอกข่าวดีมากๆแล้วก็ฝากทุกคนรอติดตามกันด้วยนะครับผมรับรองว่าข่าวดีแบบว่าเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนครับผม
ครับผม
ยังไม่หมดเดือนแห่งความรักเนอะสกู๊ปวาเลนไทน์ออกไปแล้วแต่ว่าอยากจะให้แบบว่าให้กำลังใจกันเองหน่อยสิ
อ
อืม
ปิดท้ายปิดท้าย
ืม
ช่วงนี้ให้กำลังใจตัวเองให้กำลังใจกันเองหมายถึงว่าเราต้องช่วงนี้มันเนี่ยอะไรเขาเรียกว่าสถานการณ์เนาะมันก็อาจจะแบบกลับมาก็อยากให้คุณเนี่ย
อา อา อืม อืม
ดูแลรักษาตัวเองเยอะๆล้างมืออย่างที่คุณสอนล้างมืออะ
อะฮะ ผมชอบสอนล้างมือ
ให้คุณดูแลตัวเองเยอะๆแล้วกันอะไรแบบนี้
โอเค ของผมก็เช่นกันครับก็อยากให้เขาดูแลตัวเองเยอะๆเนาะสุขภาพแข็งแรงก็ช่วงนี้ก็เรายังต้องเจอกันอีกเยอะยังต้องเจอกันแบบว่าช่วงนี้เราทำงานด้วยกันบ่อยก็คงจะอยู่ด้วยกันบ่อยๆก็ดูแลสุขภาพแล้วกันโอเคครับผม
ใช่ครับ ครับ ครับผมครับผมคร
ขอบคุณนะครัับ
บ